สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกมตบตนหรือว่า Dead by Daylight และในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเซิร์ฟ beta กันครับไปลองตัวใหม่ที่มีชื่อว่า เวคน่านั่นเองครับมาจากเรื่อง Stranger Things นะครับผมภาคที่ ไม่รู้เหมือนกันมาดูกันครับว่าเวคน่านะครับจะโหดหรือเปล่านะคือ skill ก็ไม่รู้นะว่ามันมี skill อะไรบ้างอะคำดูเดี๋ยวก็น่าจะได้โอเคส่วนแน่นอนผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีอะไรที่มันดีบ้างแต่ก็จะขอจัดไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน เรามาดูกันว่าเล่นครั้งแรกนะครับผมสำหรับตัวเวคน่าโดยที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะก็มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับร้านค้าชั้นต่ำเหมือนจะไม่มีด่านใหม่มานะครับ อ๋อปล่อยอย่างนี้เหรอแล้วเราจะ cooldown โอเคมันมี1 2 3 4มี4ขั้น อาจจะมี add-on ที่มันเอ้ยผมได้ยินเสียงครับเสียงมันดีขึ้นเปล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนตรงนี้เปล่า เฮ้ยไม่โดน แล้วข้ามโลกคืออะไรอะ เฮ้ยไอ้นี่จุกเป็นนะเนี่ย โดนละ1ที มันคืออะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ย มันก็มาอยู่ใกล้ผมเกินเอาจริงเปล่า ทางตันครับ อุ๊ยมันแอบยากอยู่ตรงที่แบบว่า skill มันแบบ อ้าว งี้เสียรอบ โอ้โฮเสียรอบนะเนี่ย อ๋อนี่คือ mark ไว้ว่าเครื่องไหนปั่นบ้างเหรอ มีตรงนี้ปั่น ซึ่งก็น่าจะแอบตรงนี้แหละเฮ้ยตรงนู้นได้เยอะว่ะเฮ้ยอย่างงี้ perk ดีมากเลยนะครับดูว่าเครื่องไหนได้เยอะอะ เออดีจริงอ๋อถ้าเครื่องใกล้เสร็จแล้วมันจะเป็นสีแดงครับ โอ้ skill แอบยากนิดหนึ่ง อะไรคือข้ามโลกอะผมไม่เข้าใจ อ๋อข้ามโลกคืออ๋อเราไปสามารถอย่างงี้ได้เลยเหรอ อุ๊ยเชี่ย อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ดูตึงอะอันเนี้ย อันนี้คือดูตึงจัดเลย ต้อง skill แบบว่าคาดเดาแล้วอะ เฮ้ยเข้าตู้เลยเหรอ เชี่ยงงว่ะ skill โอ้ skill แอบยากครับถ้าเซอร์เขารู้นี่คือเราต้องเดาลายเซอร์เลยอะ ให้อารมณ์เหมือนแบบ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งครับ แต่ต้องเดาลายเซอร์ได้จริง ถ้าเดาไม่ได้ก็จะเป็นแบบผมนะครับ ไม่ค่อยโดน
Surprise, mother.
นี่ล้มเลยเชี่ยล้มเลยเหรอ What the fuck อันนี้คืออะไรอะ ปึ๊บ เจ็บปะ อุ้ย เจ็บเลย โอ้ my god แล้วทางตัน ล้ม โอ้โห เชี่ย โหดจังวะ อุ้ย ถ้าเซียนๆนะผมบอกเลย โอ้โห ถ้าเซียนๆนะคือได้เลยนะ ถ้าเซียนนะ แต่ skill นี้แอบยากไปหน่อยว่ะ นี่โดน อุ้ยเจ็บเลยเหรอ อ๋อ ถ้าอยู่ในโลกวิญญาณคือเจ็บเลยเหรอครับ โอ้ my god โอ้แต่ perk นี้ดีมาก ผมอึ้งกับ perk ด้วยแหละ perk คือแบบว่าดีมากครับ แบบว่าเครื่องไหนได้เยอะนี่คือบอกเลยเครื่องไหนปั่นอยู่อะไรเงี้ย ข้ามหน้าต่างได้ป่ะ skill นี้ ได้ด้วย โอ้ ไปได้ไกลมากขนาดไหน หรือว่าไปได้ทั่ว map เลย โอ้ ก็มีเวลาอยู่ มีเวลาหนีอยู่ ไม่โดน skill ยาก โอ้ย ไอ้ผมเอา add-on พังไม้มาด้วยนะ ไม่รู้พังได้เปล่าอ๋อพังไม่ได้นี่หว่า มันมี add-on ที่ดีกว่านี้ไหม น่าจะมีแหละ เอาแล้วเซอร์หายเลย เอาเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยครับมัวได้ปล่อย skill พังไม้ ไม่เป็นไร เราว่าไปหาเฟื่องหมินต่อ เฮ้บตรงตัวเป๊ะๆยังไงก็โดน เออ อ้าว คือมัน skill ยากไง คือมัน skill ยากครับ คือมัน skill ยาก skill มันค่อนข้างยากนิดนึง เราเข้าเซิร์ฟหลัก tier จะตกไหม ถ้ารับมือกัน เป็น เออ ใช่ๆๆเพราะมันรับมือได้ ไม่รู้ดิ อาจจะ ต้องไปเล่นเซอร์ด้วยแหละ เออ ต้องไปเล่นเซอร์ก่อนว่าแบบมันเป็นยังไง ยังไงกันแน่ ผมอึ้งกับ perk จริง perk มองเครื่องอะ คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าแบบ เอ้ย เซอร์เขาไปปั่นเครื่องไหนอะ โดนเปล่า โอ้โฮ ไม่โดนว่ะ อันนี้ก็ยากเหมือนกัน ต้องดักหน้าเซอร์แบบลายวิ่ง โดน โอ้โฮ เจ็บเลยเหรอ เหี้ย อ๋อ ถ้าเกิดว่าอยู่ในโลกสีแดงก็คือเจ็บเลย เอาว่ะ หลบ โดนไหม โอ้โฮ มันไปไกลจังอะ เรียบร้อยแตก ป๊าบเขาให้ ผมแทบใช้ skill อย่างเดียวเลยนะ อันนี้เรากลับไปซ้ำได้เลย กด Control นะครับ ในการเข้าสู่ห้วงมิติอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะฮะ ไป โดนปะโหไม่โดนว่ะอันนี้ก็แอบยากเหมือนกัน เหมือนมัน delay ค่อนข้างเยอะอะ skill ต้องโดนเซอร์ครับถ้าไม่โดนก็คือไม่ได้โอเค skill มีระยะทางของมัน อันนี้คือตาแรกเลยนะคือตาแรกเลยอาจจะแบบเล่นได้ไม่ค่อยดีมากแต่ว่าเป็นตาแรกที่ผมเล่นแล้วแบบ ผมก็เล่นได้อะ นี่ไงโดนแต่ว่าไม่เจ็บนะ อารมณ์เหมือนขั้นไปอะอารมณ์เหมือนกระสือปะ ที่เราต้องแบบอยู่ในร่างอีกอันหนึ่งอะ ข้ามมาได้ไหมอุ้ยข้ามได้ด้วย อ๋อพังไม้ได้ครับท่านี้ ผมเอา add-on พังไม้มานะครับ
Oh no!
โอ้โหมันหลบง่ายอะเนี่ย โดนทั้งไม้โดนทั้งคนครับเรียบร้อย เฮ้ยท่านี้อย่างตึงถ้าโดนนะครับ ต้องย้ำว่าโดนถ้าไม่โดนนี่ก็คือว้าวุ่นใจเหมือนกัน นี่ไงเรียบร้อย โอ้โหถ้าเล่นเซียนนะผมบอกเลยยังไงก็ตึงครับ ถ้าเล่นเซียนนะ ยังไงก็โหดครับ แต่ผมว่ายังไงก็โหดไม่เท่าแดกูล่าว่ะแดกูล่าโหดกว่าเยอะ มันก็ ไม่รู้ดิผมว่าถ้าเล่นเซียนๆแดกูล่าก็โหดอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะกด E ย้อนเวลา What the hell เป็น perk นะครับ อ๋ออันนี้ผมเอา rune มาด้วยครับมันก็เลยใช้ perk ไม่ได้ก่อนหน้านี้งั้นแสดงว่าต้องเอา rune ออก โดน เออ เรียบร้อยครับ มาเลยหนุ่มไปไหน ไปไหนครับ อันนี้คือไกลเกินนะครับน่าจะใช้ skill ไม่ได้ แต่ว่าคิดว่าช็อตนี้น่าใช้ได้นะปึ๊บจากหน้าโดนปะ โอ้โหมันเหมือนมีแจ้งเตือนให้เซอร์รู้เลยอะ อ๋อนี่ไงแจ้งเตือนให้เซอร์รู้จริงด้วย โดนปะ โดนครับ ปึ๊บโอเคล้มเลย เหมือนมีเซอร์ตรงนี้ครับ เจ็บโอ้โห มานี่เลยหนุ่มล้มสองหรือเปล่าอาจจะล้มสองในเวลาอันสั้น ล้ม โอ้โห เชียตึง โอ้ my god ตึงตึงตึงช็อตนี้ตึงถือว่าใช้ได้เหมือนมีผู้รอดชีวิตอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมเห็นรอยนะครับผมเห็นรอยนะครับคุณครับ ขออนุญาตใช้ skill นะครับผมระยะไกลระยะไกลโอ้โหไม่โดน ฮึบ โอ้โหล้ม ฮึบล้มไม่ล้มเจ็บ ผมดักทาง โอ้โหเอ้ย ฮะคืออะไรอ่ะ อันนี้คือเป็นอะไรอ่ะ เอาอยู่ดีก็คืออะไรวะ เอา What the hell โมดีเลยครับ อยู่ดีก็ลอยขึ้นฟ้า แบบงงๆเหมือนกันอันนี้ โอ้โห โอ้โห เชี่ย น่ากลัวว่ะ บอกตรงว่าเป็นโมลีที่น่ากลัวมากครับ ผมไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเลย โอ้ เป็นโมลีอันแรกที่แบบรู้สึกว่ามันน่ากลัว ผมไม่ชอบอะไรที่แบบหักกระดูก อาจจะเป็นเพราะแบบผมดูหนังแนวนี้มาเยอะ เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หนังแนวโดนหักกระดูกเนี่ย โอ้โห น่ากลัวจัด ย้อนเวลา ต้องขออภัยด้วยครับ ผมใช้ ฮึบ โดน ฮึบ เกือบโดน แต่ไม่เป็นไรครับ เราใช้ skill ได้ อันนี้เข้าช้าเหมือนกันนะ โดน โอ้โห ไม่โดนว่ะ มันวิ่งทันเว้ย ยังไงก็วิ่งทันอ่ะ เอาจริง อ๋อ มันจะเป็นโมลี่อีกแบบนึงเหรอครับ รู้เรื่องครับ นี่ไงล่ะ โดนครับ ดักหน้า นี่เจ็บเลย เอาไม่เจ็บนี่หว่า เหมือนจะเข้าสู่โลกวิญญาณ ถอยกลับมา โอ้โห ผมอุตส่าห์ดักแล้วนะ ผมจะใช้ skill ไงไม่ใช่อะไร นี่ไงครับ โดนครับ two tap ไหม มันสามารถ two tap ได้ปะ โอ้โห เกือบได้ เกือบได้ แต่ถ้าไปทาง อุ้ย สามารถ two tap ได้นะ skill มันก็แป๊บเดียวอ่ะ เอาเหมือนจะเห็นวงก่อนหน้านี้ปะ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นวงอ่ะ อาจจะโหดอยู่ โอ้ย กดตะยากด้วย นี่ไงล้มเลย โอ้โห กดได้แล้ว กดตะยากล้มเลยเมื่อกี้ โอ้ my god เอ้ย ใจเย็นหนุ่ม เฮ้ย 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 อย่า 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 มีเวลาหมดด้วยครับ เออ โดนครับ เริ่มเซียน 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 แต่ว่า skill มันก็ช้าอยู่เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนมี balance นะครับผมสำหรับคนนี้ ฮึบ โอ้โห my god ค่า control กับ โอเค เหมือนจะต้องฆ่าอย่างเดียวอะ เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันสามารถฆ่าได้อีกแบบหนึ่งได้ ผมเอาโมลีมาด้วย น่าจะแบบเหมือนพีระมิด โมลีโหดเกิน รับไม่ได้ รับไม่ได้อย่างยิ่ง เข้าสู่โลกวิญญาณเลยครับผม หนี รับความจริงไม่ได้ มี add-on ที่มันช้ากว่านี้หรือเปล่า นี่ ไอ้นี่ ผมกะการโยก จากการโยกแม่งเอ้ย ไม่โดน skill มันก็ยากอยู่ skill มันก็ยากอยู่ครับ โอเค เข้าสู่โลกวิญญาณแล้วครับ โอ้โหไม่โดนมันยากจังวะ ฮึบ ไม่เอ้ย ยากว่ะ น่าจะโดดหน้าต่าง โอเคเร็วไปหน่อย ไม่ตรงด้วยครับ โอ้โหมันก็หลบง่ายเกินมานี่เลยหลบง่ายเหรอมาแล้วครับ หลบง่ายเหรอหลบง่ายเหรอ อันนี้มันหลบง่าย ปึ๊บตรงตัวอาจจะโดนครับถ้าตรงตัว โอ้โหโทษตรงตัวก็คือต้องแม่นๆหน่อยอ่ะอ๋อถ้าคือตรงตัวคือยังไงก็โดนครับวิ่งออกไม่ทันแน่ๆ โอเคคือเกมก็ทำมาให้ต้องแม่นๆหน่อย คือตรงตัวก็คือโดนเลยครับ โอเครู้มือ เอ้ยเชี่ยกดแต่ยาก ขออนุญาตใช้ skill ได้ไหม นี่ครับแอดม่วงของพี่ มันทำให้ผมเข้าสู่โลกเวลากลับด้านแล้วก็ทำให้เผยออร่าของผู้รอดชีวิตในระยะ36เมตรครับ นี่ครับประมาณนี้ โกงไหมอันนี้คือโกงมากเลยนะ ตรงตัวยังไงก็โดนครับถ้าตรงตัว นี่ครับจริงด้วยคือเกมเขามาทำให้ตรงตัวครับ โอ้ my god เอาละ เองจะทำยังไงครับ ฮึบ ไม่โดนว่ะไกลเกิน เหมือนจะไกลเกินไป ฮึบ โอ้โห เหมือนจะโดนครับเมื่อกี้แต่ว่า เอ้ยเชื่อผมเดาถูกนะ เหมือนจะเดาถูกแต่ skill ไม่โดนแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห skill ไม่โดน มันก็ skill ยากอยู่นะเนี่ย ฮึบ เอาไปไหนหรอวะ ฮึบ อันนี้คือทำอะไร กด control ปึ๊บเอ้าเชี่ยแม่งบัง โอ้อันนี้คือโมดิแบบแป๊บเดียว อ๋อเหมือนพีระมิดเฮดเหมือนซาดาโกะ อ๋อ ประมาณนั้นหลังจากที่ผมลองเล่นเอง4ตาทั้ง Sur และ Killer นะครับแล้วก็เก็บ feedback จากคนดูหลายๆท่านด้วยนะฮะต้องบอกว่าผมเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งเพราะฉะนั้นแล้วผมจะอธิบายเรื่อง skill ก่อน skill นะครับจะมี2อย่างนั่นก็คือ skill control หรือว่าดำดินนะฮะไม่มีระยะเวลาจำกัดนะครับเราสามารถดำดินไปได้ทั่ว map เลยจนกว่าเราจะกดขึ้นมาเองถ้าโดนผู้รอดชีวิตตอนที่นาฬิกากำลังทำงานอยู่จะทำให้ผู้รอดชีวิตคนนั้นเจ็บครับแต่ถ้าเกิดว่านาฬิกายังไม่ทำงานจะทำให้เข้าสู่โลกนาฬิกาได้เลยครับ skill จะไม่ทำให้เจ็บแต่ว่าเข้าสู่ห้วงเวลาแทนอันนี้เรื่อง skill คลิกขวานะครับการคลิกขวานะครับจะมีระยะของมันซึ่งผมคิดว่าก็ไกลมากๆเลยครับเมื่อเราอยู่ในโหมดนาฬิกานะครับจะทำให้ผู้รอดชีวิตคนนั้นเจ็บเลยถ้า skill โดนและถ้าไม่ได้อยู่ในโหมดนาฬิกาแล้วก็จะสะสมไปเรื่อยๆครับแล้วเราจะเข้าสู่โหมดนาฬิกาแทนผมไม่มั่นใจนะครับว่ากี่ครั้งกันแน่บางครั้งก็2ครั้งบางครั้งก็3ครั้งครับแต่บางครั้งก็แค่ครั้งเดียวก็เข้าโหมดนาฬิกาแล้วอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับถ้าท่านใดรู้นะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมปักหมุดโพสต์ให้ มาพูดถึงเรื่องการโมลิของเจ้าตัวนี้นะครับเวคน่าเนี่ยจะมี skill โมลิอยู่นั่นเองครับนั่นก็คือต้องเป็น phase สุดท้ายเท่านั้นและไอ้วงกลมนี้นะครับครบ4 stack เราจะสามารถโมลิได้ทันทีเลยรวดเร็วไวมากๆสำหรับการโมลิก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันต่อเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาบอกเรื่อง perk ของเจ้าตัวเวคน่านะฮะสำหรับตานี้นะฮะเจอด่าน DLC เพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตตั้งใจเล่นนะคือตานี้เราไม่ได้มาเล่นๆไอ้นาฬิกาเนี่ยมันทำอะไรได้อะต้องมาดูกัน เหมือนเซอร์จะต้องไม่ปลดปะอารมณ์เหมือนเฟดดี้อะไรเงี้ยมีคนแต่ไม่มีเซอร์เอ๊ะ มีรอยแต่ไม่มีเซอร์ดิต้องพูดนี้ เข้าโลกวิญญาณแล้ว จุดบูนซะด้วย ตรงไหนไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าระบบการซ้ำจะเอาเข้ามาแล้วเจอแล้วครับ หวัดดีครับโนม โดนโอ้โห ไม่โดนครับ แอบยากจริงๆด้วยนี่โดนครับหนึ่งที เอาจริงเดินตีได้นะช็อตนี้ เออ อันนี้อะไรน่ะ มาโดนตีฟรีใช่ไหมฮะ อือหือเหมือนหนวดเนมิซิสที่มีหลายๆอันเลยครับ เฮ้ยไอ้หนุ่มอะไรทำอะไรหนุ่ม แล้วผมก็ตึงซะด้วยก็บ้าแล้วแม่งไม่โดน เอาจริงคือตีล้มเลยเนี่ย นี่ไงโดน โอ้โหเข้าสู่โลกวิญญาณนะครับล้มแน่นอน มาบเขาให้โอ้โหช็อตนี้ ค่อนข้างที่จะตึง เดี๋ยวขอใช้ พังเครื่องนะครับเรามาดูว่าใช้ได้หรือเปล่า โอ้โหใช้ไม่ได้กระทืบเครื่องใช้ไม่ได้ครับเอาเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะ ถ้าใช้ได้นี่คือโหดมากแต่เหมือนจะต้องเดินไปตีเหมือนเดิมแหละ ผมไล่คนใหม่เลยนะครับจะไม่ซ้ำคนเดิมนะ คือตัวมันก็ตึงแล้วมันจำเป็นต้องซ้ำคนเดิมหรือเปล่าโดนไหมเนี่ย วิ่งไม่ทันหรอกครับวิ่งไม่ทันหรอกครับ โอเค อ๋อนี่ไงเวลาใช้ปุ๊บเราจะวิ่งไวขึ้น20วิ20วิก็บ้าอะไร 20% 2วินะครับ ฮึบโดน โอ้โหไม่โดนว่ะมันมีทางซิกแซก ซิกแซกซัมบู ไม่โดน ดัก โอเคล้มเลย แหม สรุปใช้ skill พังไม่ได้นะครับ ไม่สามารถใช้ป๊อปได้ ดึงหลังครับ ขออนุญาตดึงหลังถ้าเธอนั่งปั่นอยู่ก็ไม่สามารถใช้ skill พังได้เหมือนกันครับ น่าเสียดายจริงใครนั่งแอบอยู่เห็นนะ คือผมเห็นครับ อ้าวไม่โดน อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมผมมันเป็นสีเนี้ย อ๋อคืออะไรวะนะ คืออะไรไม่รู้เหมือนกันครับเมื่อกี้ คือ skill ของไอ้เข้าสู่โลกเราสามารถทำให้เซอร์เจ็บได้เลยครับแต่มันจะโดนยากนิดนึงตรงที่แบบเซอร์สามารถออกได้ครับแต่ถ้าเรา skill ดีๆยังไงก็หนีไม่พ้นครับ โหไอตอนแรกคิดว่าใช้หลุมแล้วมันจะแบบ วิ่งไวขึ้น20วินะฮะอย่างนั้นคือโกงเลยแต่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นแบบที่ผมคิดนะครับโหดหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือ เซอร์ยอมแพ้ไปแล้วฮะเดี๋ยวรอโมลิคนนี้แล้วกัน ได้ช็อตโมลิฮาฮาตึงๆน่ากลัวน่ากลัว เป็นโมลิที่น่ากลัวนะ เหมือนระบบการซ้ำมันไม่ได้เอาเข้ามาแล้วนะ นี่ก็แก๊กก็แก๊กเลยนี่ เรียบร้อย ตุเย่ ไปหวัน ตอนนี้ลอง add-on นะครับคือทางมันไม่โล่งไงคือด่านแคบๆอย่างนี้คือมันโอเคอยู่ถ้าเกิดว่าใช้ skill โอ้ยนี่ไง มาถึงใช้ได้เลยครับ skill ไม่ต้องรอโหลดนะครับสำหรับ add-on ม่วงนะฮะ ที่ลดเวลาไป20วินาทีนะครับแต่ว่าระยะทางมันจะสั้นลงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบ เล่นแบบที่แคบๆแบบนี้แหละแบบทางเดินน้อยๆอ่ะ ได้ยินเสียงครับซ้ายมือ ปึ๊บ What the fuck เล็กแค่นี้ ถามจริง มันเล็กเกินไปหรือเปล่า ข้ามหน้าต่างได้ด้วย โอ้โห แทบจะเอาไว้เดินทางด้วยซ้ำอ่ะ เออเอาไว้เดินทางดีกว่าในระยะไกลๆอ่ะ What the fuck โดน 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 โดนยากจังวะ โดน What the hell โดน โอเค โดน เราใจยากจริง โดน สวย โอเคครับตอนแรกก็จะเอาจริงแต่แอดออนไม่งงว่ะ โหต้องรู้แมปอะ คือถ้าเกิดไม่รู้แมปก็จะเป็นแบบผมนะครับก็จะเป็นแบบผมนะครับ คือผมก็รู้แมปนะครับช็อตนี้ ปั๊บ อ๋อต้องเปิด skill ใหม่เหรอหลังจากที่ลงมาแล้ว โดน โอ้ไม่โดนครับ โดน อื้อหือเม็ดเดียว แขวนเลย ไม่ได้การแล้วถ้าใกล้เสา skill มันจะช้าลงกว่าปกติใช่ผมสังเกตอยู่ครับ คือผมรอไงรอมันคือมันต้องแบบว่าคือตอนแรกแบบรอแป๊บหนึ่งเราก็ skill ได้เลย2ที โอเคเข้าสู่โลกมิติเอาเรื่องลือแล้วฮะ โดน โอ้โหอย่างนี้ปิดตาย อย่างนี้ที่ปิดตายครับอย่างนี้ที่ปิดตายเลยโหจัด โดน มันเล็กนิดเดียวครับจะโดนได้ยังไงล่ะเอาไว้เดินทางระยะไกลด้วยซ้ำ โอ้โหขึ้นช้าจัดเลยครับเวลาอยู่ใกล้เสา เอากลับมาที่เดิม กลับมาจุดนี้อย่างนี้ก็เละดิครับรออะไรอ่ะ นี่ครับโอ้โหผมแทบไม่ได้คลิกซ้ายเลยเนี่ยรู้สึกนิ้วซ้ายไม่ได้ใช้โดนโอ้โหตึง ทุกคนครับดูอะไรนะปึ๊บ โอ้โห my god อันนี้มันรู้มือไงไอคนนี้รู้มือจัด ไปไหนเราก็ไม่รู้ครับ ขออนุญาตหาเอ้ย โดน โอเค เวลานับแล้วครับ หนีหวานเจี๊ยบพ่อหนุ่ม โดน โอ้โหมารู้ อันนี้มารู้อันนี้มารู้ นี่ไง แอบเสียดายว่ะ โดนครับโดนครับ ฮึบ โอ้โหช้าไป เฮ้ย ไม่ทืบด้วย อีโก้หนาจัด ผมรีคุณดาวแป๊บเดียว ดักทางครับดักทางไม่ให้ไป นี่ไงล่ะโกโจเหรอโกโจซาโตรุหรือเปล่าเนี่ย ผมแทบไม่ได้ใช้ skill เลยสรุปแล้ว อาจจะเอาไว้พังไม้แล้วมันดีก็ได้นะ แต่มันไม่ได้ไวมากขนาดนั้นนะผมว่าทืบเอาดีกว่า แต่เอาไว้เดินทางอะ work เลย ยังไงเดินทางก็ work มากกว่าเนี่ยดูดิ แทบจะไม่โดนด้วยซ้ำนะครับ เซอร์ชักปลั๊กไปกันหมดแล้วนะฮะ เหลือแต่ bot โอ้ย bot หลบตึงด้วยครับทุกคน bot หลบตึงจัดเกิดอะไรขึ้นครับ โดน โอเคโดนแต่ไม่ล้ม เวลายังไม่ถูกนับ ไม่เป็นไรได้ยาวเฮ้บ โอ้โหบอทอะไรวะน่ะ บอทแม่งหลบตึงจัด ตึงเหรอนี่ นับแล้วครับเวลา ระดับการเล่นให้ตัวเองเท่าไหร่ครับ หมายถึงว่า มันอะไรครับนะมันไม่โดนครับมันไม่โดนครับอะไรวะนะ perk ย้อนเวลาหลังจากที่จับผู้รอดชีวิตแขวนตะขอแล้วให้กดปุ่มความสามารถ1ครับเครื่องที่อยู่ไกล 20 เมตรนะครับเราสามารถเลือกได้เลยจะลดความคืบหน้าไป 10% แต่ว่าเซอร์ต้องไม่ทำการปั่นไฟเครื่องนั้นอยู่ด้วยนะครับ perk โครงการลับเมื่อโทเทมพอนะครับได้โดนจุดขึ้นมาหรือโทเทมของเราโดนถอนเครื่องปั่นไฟนะครับจะทำการปิดกั้น 30 วินาทีนะครับน่าจะเป็นเครื่องที่ได้เยอะที่สุดนะฮะเท่าที่ผมลองมาดูนะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลมากกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับเพราะผมก็ไม่ชัวร์สำหรับ perk นี้เหมือนกันอ๋อแล้วเราก็จะติดสถานะไม่รู้ตัวด้วยนะครับ30 วินาที สำหรับ perk นี้นะครับผมคิดว่าจะเป็น perk ที่ดีที่สุดแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับจับผู้รอดชีวิตแขวนตะขอครั้งแรกนะครับโทเทมธรรมดานะครับจะกลายเป็นโทเทมไฟแล้วก็จะบอกทั้งหมดเลยครับว่าเครื่องปั่นไฟไหนได้ประมาณไหนแล้วนะครับคือจะขึ้นเป็นสีแดงๆอ่อนๆแล้วก็แดงๆเข้มๆนะครับถ้ามันได้เยอะๆและถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นไฟเหลือ1เครื่องสุดท้ายนะครับเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องนะครับก็จะทำการระเบิดนะครับแล้วลดความคืบหน้าไป 10% นะฮะซึ่งน่าจะไม่เหลือแล้วครับน่าจะโดนถอดโทเทมก่อนนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ